การขออนุญาต การร้องขอความช่วยเหลือ
Asking for permission and help.
เมื่อเราต้องการขอร้องให้ใครช่วยทำอะไร หรือต้องการขอความช่วยเหลือจากบุคคลอื่น เราจะมีสำนวนการพูดร้องขออย่างไร เพื่อให้ผู้ฟังเต็มใจช่วยเหลือเรา สิ่งสำคัญ เราควรเลือกใช้ถูกต้องตามความเหมาะสมค่ะ ซึ่งเราสามารถแบ่งออกเป็นสองแบบ คือ แบบสุภาพและแบบเป็นกันเอง ก่อนอื่น เราลองไปดูประโยคการร้องขอแบบสุภาพกันก่อนเลยนะคะ ประโยคการขออนุญาต การร้องขอความช่วยเหลือแบบสุภาพ การขออนุญาต การร้องขอความช่วยเหลือแบบสุภาพ จะมีสำนวนการพูดคือ การใช้ may I และ could I ซึ่งเราจะใช้กับผู้ที่มีตำแหน่งสูงกว่า และอาวุโสกว่า หรือกับคนที่เราไม่ค่อยสนิทด้วยค่ะ
Useful expressions. Could you help me?
คุณช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ
Could you do something for me?
คุณจะช่วยอะไรผมสักอย่างได้ไหมครับ
Could I ask you a question?
ผมขอถามคำถามคุณหน่อยได้ไหมครับ
Could I ask you a favor?
ขอความกรุณาให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
May I sit here?
ผมขอนั่งตรงนี้ได้ไหมครับ
May I borrow your pen?
ขอยืมปากกาคุณหน่อยได้ไหมครับ
การขออนุญาต การร้องขอความช่วยเหลือแบบเป็นกันเอง เรามักใช้กับบุคคลที่เราสนิทสนมด้วย หรือกับเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันค่ะ เราลองไปฟังกันเลยค่ะ
Useful expressions. Can you help me?
ช่วยอะไรหน่อยได้ไหมครับ
Can I borrow your money?
ขอยืมเงินหน่อยได้ไหมครับ
Can I use your computer?
ขอใช้คอมพิวเตอร์หน่อยได้ไหมครับ
Will you give me just a few minutes?
ขอเวลาให้ผมสัก 2-3 นาทีได้ไหมครับ
Is it all right for me to open the window?
ผมขอเปิดหน้าต่างหน่อยได้ไหมครับ
เมื่อมีคนร้องขอความช่วยเหลือ หรือขออนุญาต เราจะมีคำพูดตอบรับอย่างไร เราลองไปฟังกันเลยค่ะ
Useful expressions.
Sure.
แน่นอนครับ
Certainly.
ได้เลยครับ
Okay.
ตกลงครับ
All right.
ตกลงครับ
Yes, of course.
ได้เลยครับ
แต่หากเราไม่สะดวกและจำเป็นต้องปฏิเสธคำร้องขอนั้นๆ เราจะพูดปฏิเสธอย่างไร เราลองไปฟังกันเลยค่ะ
Useful expressions. I'm sorry, I'm afraid I can't help you.
ผมเกรงว่าไม่สามารถช่วยคุณได้ครับ
I'm sorry, I can't help you.
ผมขอโทษครับ ผมคงช่วยคุณไม่ได้
No, I don't think so.
ผมว่าคงจะไม่ได้หรอกครับ
No, I'm afraid not.
เกรงว่าจะไม่ได้ครับ
สำหรับสำนวนการร้องขออนุญาต Would you mind หรือ Do you mind ซึ่งหมายถึงคุณจะรังเกียจไหมถ้าผมจะ เวลาตอบนะคะ หากเราตอบ no ก็จะแปลว่าเราไม่ได้รังเกียจและอนุญาตให้เขาทำได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราตอบ yes นั่นหมายถึงว่าเรารังเกียจและไม่อนุญาตให้เขาทำค่ะ ฟังดูแล้วอาจสับสน เราลองมาดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ
Useful expressions.
การขอแบบสุภาพ
Would you mind if I turned off the light?
คุณจะรังเกียจไหมถ้าผมจะปิดไฟนะครับ
หากอนุญาตให้เขาทำก็จะตอบว่า
No, I wouldn't.
ไม่หรอกครับ ปิดได้เลย
หากไม่อนุญาตก็จะตอบว่า
Yes, I would.
ครับ ปิดไม่ได้ครับ
การขอแบบเป็นกันเอง
Do you mind if I sit here?
คุณจะรังเกียจไหมถ้าผมจะนั่งตรงนี้
หากอนุญาตให้เขาทำก็จะตอบว่า
No, I don't.
ไม่หรอกครับ นั่งได้เลย
หากไม่อนุญาตก็จะตอบว่า
Yes, I do.
ครับ นั่งไม่ได้ครับ
Conversation.
Do you mind if I stay over at Jenna's house tonight? Jenna and I have to write a report together.
Yes, I do. I've invited Grandfather to have dinner with us this evening. Can you go tomorrow morning?
Okay, but can you give me a ride to Jenna's house?
Certainly I can.
เราลองมาฟังกันอีกครั้งค่ะ
Do you mind if I stay over at Jenna's house tonight? Jenna and I have to write a report together.
จะว่าอะไรไหมคะ ถ้าหนูจะขอไปค้างที่บ้านของจีน่าคืนนี้ จีน่าและหนูต้องทำรายงานด้วยกันน่ะค่ะ
Yes, I do. I've invited Grandfather to have dinner with us this evening. Can you go tomorrow morning?
ไม่ได้จ้ะ พ่อเพิ่งจะเชิญคุณปู่มาทานอาหารเย็นกับเราเย็นนี้ ลูกไปวันพรุ่งนี้เช้าได้ไหมจ๊ะ
Okay, but can you give me a ride to Jenna's house?
ตกลงค่ะ แต่ว่าพ่อขับรถไปส่งหนูที่บ้านจีน่าได้ไหมล่ะคะ
Certainly I can.
ได้เลยจ้ะ
Something.
บางสิ่งบางอย่าง
Favor.
ความเอื้อเฟื้อ ความช่วยเหลือ
Borrow.
ยืม
Certainly.
อย่างแน่นอน
Afraid.
กลัว เกรง